ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุด ครับสุดท้ายของอำเภอบัวเชษแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเขต อำเภอภูสิงห์นะครับผมครับตรงไปนู้นนะครับจะเป็นช่องสงำนะครับผม ช่องสงำ ครับ ตรงนี้ก็จะไปอันนั้นมาจาก อำเภอบัวเชษนะครับมาจากอำเภอบัวเชษไปนี่ก็ ไป วัดไพรพัฒนานะครับผม ไปวัดไพรพัฒนา นะครับ ตอนนี้ก็ขบวน หลวงปู่ก็กำลังเดินทางมานะครับ ผมนะครับ นะครับ ตรงไปอีกนะครับมันปีมันมีวัดไพรพัฒนาแล้วก็จะมีวัดป่าพลันเพชรนะครับผม วัดป่าพลันเพชร ครับแล้วก็จะมีวัดบ้านขยง แล้วก็จะมีวัดโคแก้วนะครับตรงไปนี่แหละครับถนนสองสี่นะครับผม นะครับ ถนนสองสี่นะครับผม ครับอันนี้เป็นนะครับอำเภอสุดท้ายของ อ่า อ่าสุดท้ายเป็นของอำเภอบัวเชษแล้วนะครับผมนะครับ อ่าต่อไปก็จะมอบให้นะครับอำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนะครับ ครับครับครับ ครับครับ ครับ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ครับ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ครับรอก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นนะครับอำเภอสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแต่หลวงปู่ ท่านเดินมาองค์เดียวนะครับอยู่โน้นนะครับผมนะครับ อ่านะครับ ครับเดี๋ยวเราตามตามไปดูครับหลวงปู่นะครับผม นะครับ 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 อันนี้เป็นอำเภอสุดท้ายแล้วนะครับผม นะครับของอ่า อำเภอ อ่าบัวเชษนะครับผม นะครับสุดท้ายแล้วอำเภอบัวเชษนะครับผม แล้วก็มาส่งหลวงปู่ถึงแค่นี้แหละครับผม นะครับหลวงปู่ก็ กำลังเดินทางมานะครับผม ลงมานะครับแดดร้อนนะครับช่วงนี้แดดร้อนมากเลยนะครับดูกรวดหินนะครับผมที่หลวงปู่ท่านเดินนะครับผม นะครับ กรวดหินนะครับ ครับ อันนี้ร้อนมากแล้วครับ เวลาก็น่าจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับผม อากาศร้อนนะครับผม ครับอากาศร้อนมากเลยนะครับ ครับ นะครับนี่เขต เขตอำเภอภูสิงห์แล้วนะครับผมไปโน่นก็ไปช่องสงำ
จำได้ไหมเนี่ย
อ๋อโอเคจำได้จำได้โอเค มานานเนี่ย อันนี้เป็นเขตติดต่ออันนี้หลวงพ่อ หลวงปู่เคาะหัวแล้วนะครับผม นะครับ ครับ นะครับ
ได้นะครับน้ำ อธิษฐานไว้เลยนะอธิษฐานไว้เลย
นะครับ
หมอนอีกอันหนึ่งครับน้ำหมอนอีกอันหนึ่งนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับเหมือนกันครับ อันนี้ถวายแม่แม่ ยกตัวเล็กขึ้นด้วยครับนั่นแหละจับหมอนไว้งั้นเลยครับนั่นแหละไม่เป็นไรครับ รอเลยครับ รอเลยครับ
เคาะ ครับ โชคดีนะผมไม่ได้ไปด้วยเด้อ เพราะว่าผมว่าจะกลับ
ทำไมอ่ะ
แล้วท่าน ไปหาหลวงพ่อเพชร
ก็เดี๋ยวจะไปอยู่ยังไม่ได้ไปทีเลย
เนาะ
เออแล้วอีกช่องหนึ่งใครนะชื่ออะไรนะ
แม่ป่า channel อ่ะ
เออ
ครับครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
ครับได้เจอกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็น น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของแม่ป่า channel แล้วนะครับผมก็ ได้ค่อยเจอกันใหม่นะครับผมก็จะกลับอำเภอบัวเชษแล้วนะครับผมส่ง แค่นี้แหละครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ส่งให้ต่อ ครับ อ่าอำเภอภูสิงห์ต่อนะครับผมครับผมสวัสดีครับ